Felt.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ และเราก็กลับมาอยู่กับเนื้อเรื่องของ Candy เช่นเคยนะคะทุกคน เออไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าโคโคนาเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยทำอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะโอ้ยดูสิ วันนี้เนี่ยนะฉันเนี่ยแต่งตัวโคตรน่ารักเลยนะเซ็กซี่ด้วยนะคะ แต่ว่าปอจะวางกระเป๋าทิ้งค่ะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้หรอกมั้งคะทุกคนไปค่ะ ไปดูกันนะคะ ออกมาแล้ว Go to Coconut Home นะคะ เขาให้เราไปที่คอนโดของโคโคนะอย่างนั้นเหรอ แล้วคอนโดของเธออยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเฮ้ยสวัสดีค่ะ คุณตำรวจค่ะมายืนทำไมตรงนี้หรอคะ หรือว่าแถวนี้เนี่ยจะมีเหตุอะไรหรือเปล่า ก็คือว่าปอเนี่ยค่อนข้างชอบมอดนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีหลากหลายเหตุการณ์แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะมีกิจวัตรที่ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เอาล่ะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดินผ่านมาเนี่ยตรงนี้นะคะก็ยังบั๊กเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือมีคุณครูตรงนี้หนึ่งท่านนะคะ แล้วก็ตรงนู้นค่ะ เต็มเลยทุกคน แต่ว่าฉันเนี่ยไม่สนใจหรอกนะคะ เพราะว่าฉันจะต้องรีบไปหาโคโคนะก่อนค่ะ เขารอฉันอยู่ รู้สึกว่าโคโคนะกับเราเนี่ยจะเป็นเพื่อนรักกันเลยนะ ก็คือว่าเพื่อนรักเพื่อนตายกันเลยค่ะทุกคน ปอว่าเนื้อเรื่องแบบนี้เนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับลาน่าทุกคน เพราะว่าลาน่าก็คือมีเพื่อนรักเหมือนกันใช่ปะ หรือว่าจะเป็นที่นี่หรือเปล่า มาดูกัน ห้องนี้ก็ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่นะคะ ไหนขอดูชั้นสองสิ ห้องนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ เอ้า เจอแล้ว เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อกฉันมาแล้ว เข้ามาเลย โอ้ นี่คือเป็นบ้านของโคโคนะอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ทำไมเธอไม่เปิดไฟล่ะ ห้องของเธอเนี่ยมันมืดมากๆเลยนะโคโคนะ หรือว่าที่นี่เนี่ยยังไฟดับอยู่หรือเปล่า ต้องใช่แน่ๆเลยค่ะทุกคน แล้วเมื่อไหร่ไฟจะกลับมาล่ะคะโอ้โคโคนะ เอาดี คือแบบว่าไม่ได้เจอนานนะคะ เธอเนี่ยตูมขึ้นเยอะเลยนะเพื่อน <laughs> คือตอนที่เราเจอนางในร้านคาเฟ่นะคะ ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ นี่เธอไป up size มาเหรอเพื่อน อันนี้เราต้องไปไหนหรอ หรือว่าเราต้องกดคุยหรือเปล่านะ ไหน เธอมีเรื่องอะไรจะคุยกับฉันหรอ คืองี้นะ คือฉันน่ะอยากจะปรึกษาเธอเรื่องอมายน่ะ ฉันกำลังคิดว่าฉันควรที่จะสั่งสอนนางสักหน่อยน่ะ สำหรับฉันนะ ฉันคิดว่าเราเนี่ยควรจะฆ่านางเลย อะไรนะ มันจะดีเหรอ ดีสิ เพราะว่าเราเนี่ยเก่งอยู่แล้ว อย่างแรกเลยนะ เราต้องไปที่บ้านของนางก่อน เพื่อหาทางเข้าไปกันเถอะ เฮ้ย นี่พวกเธอกำลังจะเดินไปไหนกันเหรอคะ โห แล้วดูอะไรมันจะยื่นขนาดนั้นก็ไม่รู้นะคะ เหมือนเขากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ใดที่หนึ่งเลยค่ะทุกคน อะไรอ่ะ เขาชี้หรอ ที่ไหนอ่ะ หลังนี้หรอ เออเหมือนว่าเราจะต้อง แอบเข้าไปในบ้านของคนคนหนึ่งค่ะ นั่นคืออมายเว้ย พวกเธอสองคนกำลังหาทางที่จะแอบเข้าไปในห้องของ อามายสินะ มาดูกันนะคะว่าพวกเธอจะเข้าไปยังไง เอาล่ะ นี่คือแผนผังของที่นี่นะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ โคโคนะเนี่ยกำลังบอกเส้นทางลับให้กับเราค่ะ นี่เธอจะบอกว่าฉันจะต้องปีนขึ้นบนหลังคาอย่างนั้นเหรอ ไม่กอด เอาน่างานแค่เนี้ยง่ายชะมัดเลย เพราะว่าเราเนี่ยเป็นหญิงที่แข็งแกร่งยังไงล่ะ เราแบบว่าค่อนข้างลงทุนมากๆเลยนะคะ ถึงขั้นจะต้องปีนขึ้นหลังคาเลยทุกคน โอ้โห ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือเชือกจ้ะ ภารกิจนี้นะคะ เราต้องใช้เชือกค่ะ ต้องใช้เชือกสินะ เอาล่ะ แค่เนี้ย งานจิ๊บจิ๊บ เอาล่ะ ไปกันเถอะ คือตอนนี้นะคะ โคโคนาเนี่ยต้องการให้เรานะคะ ไปเอาเชือกมาค่ะ มันน่าจะเป็นที่นี่นะคะทุกคน เอาล่ะ ฉันคิดว่าฉันเนี่ยน่าจะมาถูกนะ แล้วเราก็ คานเข้าไปได้เลยค่ะทุกคน โอ้ ที่นี่น่ะเหรอ นี่เธอกำลังทำอะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องอยากให้ใครเห็นนี่นา งั้นก็เรารีบไปกันดีกว่าค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราได้เชือกมาแล้วนะคะ เมื่อเราได้เชือกมาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราเนี่ยวิ่งกลับไปหาโคโคนะเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ โคโคนะเนี่ยรอเราอยู่เนาะ ถ้าเราได้เชือกมาแล้วเนี่ย ก็เริ่มทำภารกิจได้เลยเนาะทุกคน ถึงแล้วโคโคนะ เอาล่ะ ทำดีมากเลย งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ เราทำภารกิจในวันนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะต้องรอเริ่มภารกิจใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าเราขอแวะมาที่นี่แป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ฟึบ เพราะว่าห้องนี้นะคะ เป็นห้องของ โอซนะค่ะทุกคน ตรงนี้มีรูปภาพของรุ่นพี่ด้วยอ่ะ อ๋อ ก็แน่นอนล่ะค่ะ เพราะว่าโอซนะนะคะ เขาชอบรุ่นพี่มากๆเลยใช่ไหมล่ะ แล้วนี่ก็เป็นห้องนอนของนางค่ะ คือห้องนอนของเธอเนี่ย มันแบบดูเชยชะมัดเลยนะ แล้วก็นางกำลังเปิดรูปของอายาโนะค่ะ หรือว่าโอซนะเนี่ย ก็กำลัง คอยส่อง ยันจังตลอดเวลาเลยหรือเปล่านะนั่นไงออสนะทำอะไรน่ะเธอคงกำลังยืนเหม่อสินะ งั้นฉันไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันก็มีภารกิจเหมือนกันน่ะคือตอนนี้นะคะเราต้องกลับห้องค่ะเพื่อไปนอนพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้เนี่ยเรามีภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะคะไปค่ะกลับห้องกันถึงห้องแล้วฟึบ วันที่สาม อืม แล้วไงต่อเหรออู้ วันที่สามนะคะเราก็มาโผล่ที่นี่เลยนะคะที่นี่มันที่ไหนเหรอโคโคนะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องปีนขึ้นที่นี่น่ะใช่แล้วฮะมันบ้ามากเลยนะฉันกลัวน่ะขอร้องอย่ากลัวไปเลยตามฉันมาฮะโอ้โหยอันตรายมากๆเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็ทำได้นะเธอเนี่ยนะมันบ้าจริงๆเลยน่ะฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้นะฉันน่ะกลัวจะแย่เลยไม่ต้องกลัวหรอกนะเราทำได้น่ะแค่เนี้ยจิบจิบเองเฮ้ยปีนแล้ว ว้าวเรากำลังปีนเอาหัวเอาเอาเดี๋ยวเกมบั๊กเหรอทุกคนเดี๋ยวนะแล้วไงต่ออ่ะแล้วนี่ฉันต้องไปไหนต่อเหรอ เออ เหมือนเขาต้องการให้เราไปไหนสักที่หนึ่งเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม้เหรอเอาไม้ไปทำไมกันน่ะ อ๋อนั่นไงปอเห็นแล้วตรงนั้นนะคะเป็นห้องของอมายค่ะและตอนนี้เรากำลังจะย่องเข้าไปในห้องนางนะคะเพื่อฆ่านางค่ะเราต้องอย่าส่งเสียงดังนะคะเพราะว่านางเนี่ยกำลังหลับอยู่นะ โถทั้งอมายฉันเนี่ยนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหน้าตาแบบเธอเนี่ยจะชอบแกล้งคนอื่นน่ะกำลังหลับแบบสบายใจเฉิมเลยน่ะในขณะที่คนอื่นเนี่ยกำลังเป็นทุกข์อยู่นะคะอันนี้คือเป็นห้องของนางนะคะทุกคนก็คือว่าจะมีเค้กวางอยู่หนึ่งชิ้นนะคะมันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องทำภารกิจน่ะสงสัยวันนี้เนี่ยเธอคงจะได้หลับเป็นวันสุดท้ายของชีวิตแล้วล่ะลาก่อนนะ วึบ เอ้าไลบาลู ก็คือว่าไลบาลุเห็นนะคะทุกคน เอ้าทำไงดีอะฮะ ไลบาลุเห็นเราอย่างนั้นเหรอ งั้นเราต้องรีบหนีแล้วล่ะค่ะ เฮ้ย ต้องหนีแล้วต้องหนีแล้ว หนีก่อนหนีก่อนทำไงดี ตอนนี้เราต้องวิ่งหนีไลบาลุนะคะทุกคน อย่าให้นางตามเรามาทันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเกมจะ over นะคะทุกคน วิ่งเร็ววิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยภารกิจนี้นะคะ ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งที่ค่อนข้างเสี่ยงตัวเองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ทำเพื่อเพื่อนของเราไง ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะโคโคนัทเนี่ยอยู่ไหนนะคะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว วิ่ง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  เฮ้ยไลบาลูตามมาแล้วค่ะ เฮ้ยไปได้การแล้ว วิ่งเร็ว เร็วเร็วเร็วโอ้ยทำไมตัวเราวิ่งช้าขนาดนี้ก็ไม่รู้นะ อะไรอะทางตันเหรอทำอะไรอะฮะ กระโดดลงน้ำพระเจ้า แล้วไลบาลูล่ะ เธอหายไปไหนน่ะไลบาลูตามหาเราไม่เจอนะคะทุกคน ตอนนี้คือเราเนี่ยเป็นห่วงโคโคนะค่ะ ตอนนี้นะคะเราเนี่ยกำลังพยายามนะคะ ติดต่อกับโคโคนะค่ะ แต่ว่านางก็ไม่มีการตอบรับกลับมาเลยนะคะ ตอนนี้เท่ากับว่าโคโคนะเนี่ยหายตัวไปนะคะ เขาหายไปไหนอ่ะ ฉันว่านะ ตอนเนี้ยเราต้องไปที่ห้องของโคโคนะค่ะ เอ้านั่นมันไลบาลูนี่นา เฮ้ย เฮ้ย แล้วแบบนี้นางจะเห็นเราไหมอะ ไม่รู้ว่ะทุกคน เรารีบไปกันดีกว่าค่ะ แต่ว่านางก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าทุกคน เพราะว่านางเนี่ยไม่ได้ลงมากับเรานะคะ ไปเร็วไปเร็ว ฮะ ข้างหน้าปอเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงกลางถนนเลยค่ะทุกคน อะไรอะ ฮะ เฮ้ย โอ้ my god โคโคนะ อย่าบอกนะคะว่าโคโคนะตายอะ เอาดี ไม่จริง เกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ โคโคนะเนี่ยเขาหล่นลงมาจากตึกค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นว่านางนะคะอยู่บนหลังคาค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ตัวของเราเนี่ยก็คือเป็นโรคซึมเศร้านะคะทุกคน ส่วนไลบาลุนะคะก็ผูกคอตายค่ะ เพราะว่านางเนี่ยตรอมใจนะคะที่อามายเสียชีวิตนะคะทุกคน โอ้โห จบแบบนี้เหรอเนี่ย ทุกคน มันเป็นฉากจบที่แบบค่อนข้างหักมุมเลยอ่ะ คือเราอุตส่าห์ช่วยโคโคนะเนี่ยก็ดันนะคะพลาดตกตึกตายค่ะ และที่สำคัญนะคะคือไลบาลุเนี่ยจับคนร้ายไม่ได้ใช่ไหมคะ นางก็เลยฆ่าตัวตายค่ะ ซึ่งแปลว่าไลบาลุนะคะเป็นเพื่อนสนิทของอามายค่ะทุกคน ก็คือว่าเราเนี่ยหนีได้ใช่ไหมไม่โดนจับเนาะไลบาลูก็เลยแบบว่ารู้สึกผิดที่ตามจับคนร้ายนะคะผู้ที่ฆ่าเพื่อนของตัวเองไม่ได้นางก็เลยตรอมใจตายนะคะเท่ากับว่าเนื้อเรื่องในวันนี้นะคะก็จะมีอายาโนะ อามายโคโคนะแล้วก็ไลบาลุนะคะที่เสียชีวิตนะคะทุกคนและเราก็เป็นคนเดียวที่รอดนะคะโอ้โห โคตร dark เลยอะเออก็เป็นอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจแล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบคลิปนี้กันไหมเอ่ยปอชอบนะปอให้อืมเก้าเต็มสิบเลยแล้วกันนะคะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกัน ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน